ISUZU SIAM CITY ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อาณาจักรรถแต่งซิ่ง วันนี้เรานำ MU-X มาแต่งหล่อกันให้ดูถึง สาม คัน และพิเศษสุดๆสำหรับ Highlander ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวใหม่ล่าสุด จะหล่อเท่ขนาดไหนไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นด้วย MU-X สี่คูณสอง หนึ่งจุดเก้า Active ปี สองพันยี่สิบสอง สีเงิน แต่งด้วยล้อ Te สามสิบเจ็ด เลเซอร์ขาว ก้านตรง สีดำ งาน promax ตามด้วยยาง TOYO Open Country R T ขนาด สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด และสุดท้ายโช๊ค profender Sub Tank ออกรถใช้เงินเพียง เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และต่อมาเป็น MU-X สามจุดศูนย์ สี่คูณสอง Ultimate สีขาวมุก ตกแต่งด้วยล้อ Te สามสิบเจ็ด หยอดแดงก้านยกงาน promax ยาง Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี โช๊ค profender Sub Tank และฝากระโปรง Monza F วัน ทรง M ออกรถใช้เงินเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ตัวสุดท้ายของ MU-X วันนี้เป็น สี่คูณสอง หนึ่งจุดเก้า Active ปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวมุก ตกแต่งด้วยล้อ Te สามสิบเจ็ด หยอดแดงก้านยก สีดำเงา ของน้ากมลการยาง และยาง Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี ออกรถใช้เงินเพียง ห้าหมื่นสี่พัน บาท และสุดท้าย Isuzu Highlander ปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มต้นด้วยแปลงหน้ามิวสุดเท่ ตกแต่งด้วยยางดีเซนติ ออกรถใช้เงินเพียง เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย บาท และทั้งหมดนี้คืออาณาจักรรถแต่งซิ่ง by ISUZU SIAM CITY หากผู้ชมท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ISUZU SIAM CITY ทุกสาขา